เจ้าอาวาสวัดโคกสว่าง200 บาท แล้วก็ยังมี นะครับคุณสุรศักดิ์ สภาองค์การบริหารตำบลเมืองซี200 บาทคุณบรรณาเขามูลจากบ้านหนองไผ่หมู่ที่5ตำบลเมืองซี200 บาทคุณอุษานะครับบุตรศรีจากบ้านโนนสะอาดนะครับ100 บาทคุณปราณีนะครับปราณีนุชาชมพูหรือเปล่านะครับขอไปด้วยจากบ้านหนองม่วงตำบลเมืองซี200 บาทคุณบรรณาเขามูลจากบ้านหนองไผ่หมู่ที่5ตำบลเมืองซี200 บาทคุณอุษานะครับบุตรศรีจากบ้านโนนสะอาดนะครับ100 บาทคุณปราณีนะครับปราณีนุชาชมพูหรือเปล่านะครับขอไปด้วยจากบ้านหนองม่วง
น้ำหลวง แล้วก็ศาลก็ อ่าน เกี่ยวกับตั้งกรรมการ เอา นิมนต์ลุกก่อนนะครับสามเณร เพราะว่าเณรต่อไปมานั่งตรงนี้นะต่อไปนั่งตรงโน้นอย่าเลือกกันเอาโชเฟอร์นะครับนะ อย่าเพิ่งเก็บเข้ากระเป๋าเด้อ อย่าเพิ่งไปนะให้กินกันก่อนแล้วก็เก็บกระเป๋าไปนั่งรวมทั้งหมดเลยนะโชเฟอร์เลย รุ่นไหนมันหมดแล้วอย่าเป็นเนี่ยมันเหมือนกันหน่อยเจ้ากันเอามาร่วมกันเอาเรื่องแล้วร่วมกันเอง จะร่วมกันเอง